สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นี่ขอมาพูดถึงความรู้สึกในใจนิดนึงนะครับ โคตรดีใจครับ วันนี้ที่ได้เสื้อตัวนี้มาครับ นี่ครับก็คือเสื้อทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ เป็นชุดเยือนชุดที่2นะครับในฟุตบอลโลกปี 1994 ที่สหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าภาพนะครับ โอ้โห เสื้อตัวนี้ ผมต้องบอกว่านี่คือหนึ่งในเสื้อตัวที่ผมชอบมากที่สุดเท่าที่ผมเห็นมาเลยนะครับ พูดถึงเสื้อตัวนี้นิดนึงแล้วกันนะครับ นอกจากความสวยงามแล้วนะครับ เห็นไหมความสวยงามครับ มันจะมีลายเหมือนแบบเนี่ยลายเป็น ตัวย่อของอาร์เจนตินาครับ อยู่ในเนื้อผ้าครับนี่ฮะ แล้วก็มีโลโก้สัญลักษณ์ตราอาร์เจนตินานะครับ เป็นแบรนด์ Adidas แล้วก็เนี่ยตรงที่ไหล่ด้านขวานะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆแบบเป็นรูปหลามตัดนะครับ แล้วก็เรียงมาเห็นไหม ยาวไปจนถึงปลายเสื้อนะครับ สวยมากตัวนี้ สีสันสวยงามครับ ตามแบบฉบับของอาร์เจนตินาเลยนะครับ นี่คือดีไซน์ที่มันสวยงามนะครับ ส่วน เรื่องของ ความรู้สึกที่มันสัมพันธ์กันกับเสื้อตัวนี้นิดนึงแล้วกันนะครับทำไมผมถึงรู้สึกผมชอบเสื้อตัวนี้เป็นพิเศษครับ มันมีเบื้องหลังยังไงกับผมบ้าง นี่คือฟุตบอลโลกครั้งแรกที่ผมมีโอกาสได้ดูนะครับ ฟุตบอลโลกครั้งแรกของผม ฟุตบอลโลกปี 1994 ที่อเมริกา แล้วนี่ก็คือชาติแรกครับ ชาติแรกที่ผมเชียร์ นั่นก็คืออาร์เจนตินา ย้อนกลับไปในตอนนั้นนะครับ เด็กอายุประมาณ 7 ขวบ 8 ขวบครับ ก็ยังไม่ได้รู้เรื่องราวของฟุตบอลอะไรมากมายเท่าไหร่นักนะครับ แต่ก็ได้ยินจากข่าวกีฬาต่างๆโน่นนั่นนี่ ได้ยินชื่อนักเตะคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเดียโก้มาราโดน่าในยุคนั้นนี่เขาก็ยังดังอยู่นะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าในครั้งนั้นนะครับ ก็จะเป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของเขาแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ชอบคำว่าฟ้าขาว แล้วก็ชุดเหย้าก็สวย ชุดเยือนก็สวยนะครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลทำให้เชียร์ทีมชาติอาร์เจนตินาในฟุตบอลโลกในครั้งนั้นนะครับ แล้วก็ถือว่าการเปิดฉากของอาร์เจนตินาในฟุตบอลโลกครั้งนั้นนะครับ ก็ทำให้รู้สึกยิ่งชอบเข้าไปอีกครับ เพราะอาร์เจนใส่เสื้อตัวนี้นะครับ ลงเล่นเกมนัดเปิดสนามแล้วเจอกับกรีซ ปรากฏว่าเกมนี้นะครับ อาร์เจนก็เอาชนะกรีซไปสบายๆครับ 4-0 ซึ่งหนึ่งในประตูที่ยิงได้ในเกมนี้นะครับ ก็คือเดียโก้มาราโดน่าจับบอลด้วยเท้าซ้ายนะครับ แล้วก็ซัดเปรี้ยงเดียวครับ บอลเบียดเสาไกลเข้าไปอย่างสวยงามนะครับ ก็ถือเป็นประตูสุดท้ายของมาราโดน่าด้วยในฟุตบอลโลก แล้วหลังจากยิงประตูนี้แบบสุดสวยนะครับ ชอบช็อตที่เดียโก้มาราโดน่าครับวิ่งเข้ามาแล้วก็มาเฮต่อหน้ากล้องครับ ยังจำได้ติดตาเลยนะครับ ใส่เสื้อตัวนี้เลยครับ โอ้โห ผมนึกในใจตอนนั้นนี่เสื้อตัวนี้ผมอยากได้มาก แต่ก็ต้องเข้าใจนะ ตอนเด็กๆจะไป มีปัญญาซื้อเสื้อตัวแบบนี้นี่มันก็คงจะลำบาก มันก็เป็นการเก็บฝันเอาไว้นะครับ นั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีมากๆครับและในฟุตบอลโลกครั้งนั้นนะครับอาร์เจนตินาก็ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายแต่ปรากฏว่าในรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับอาร์เจนตินาก็ไปแพ้กับโรมาเนียนะครับซึ่งตอนนั้นนำทัพโดยจอร์จี้ฮาจี้นี่เป็นนักเตะคนหนึ่งที่โด่งดังสุดๆเลยนะครับในฟุตบอลโลกปี 1994 ครับอาร์เจนตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับส่วนในปีนั้นนะครับฟุตบอลโลกปี 1994 เป็นอีกหนึ่งครั้งที่แบบคลาสสิกมากๆนะนักเตะอย่างพวกโรเบโต บาโจก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ผมโคตรชอบแล้วก็เสื้อทีมชาติอิตาลีก็สวยมากๆด้วยเช่นกันนะครับไล่มาอีกครับทีมดังๆในตอนนั้นนะครับนอกจากทีมอย่างโรมาเนียแล้วนะครับยังมีบัลแกเรียอีกทีมหนึ่งนะครับยอร์ดันเลสคอฟนี่ก็ดังมากๆครับอริสโตสตอยคอฟครับโอ้โหโคตร top form มีสวีเดนมาตินดาลินนะครับแล้วก็มีบราซิลไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนี่ก็มีโรมาริโอเบเบโตครับนั่นก็เป็นนักเตะที่เป็น top star ในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกปี 1994 ครับก็ถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีมากๆผมได้เสื้อตัวนี้มาครอบครองครับโคตรมีความสุขโคตรดีใจโคตรสุดยอดเลยครับรู้สึกมันปลาบปลื้มจริงๆนะถึงแม้ว่าเสื้อตัวนี้ครับอาจจะไม่ได้เป็นปีที่ใส่แข่งขันในปีนั้นก็ตามนะครับเป็นของที่ทำใหม่แต่ก็ไปทำเหมือนเป็นของที่ทำใหม่ครับแต่ว่าทำเหมือนกับในปีนั้นนะครับแต่ก็ถือโอเคก็ถือว่าได้มาครอบครองแล้วก็เป็นเสื้อลายเดียวกับในปีนั้นนี่ผมก็ happy มากๆครับกับการได้เสื้อตัวนี้มานะครับก็นี่แหละครับ มาพูดคุยนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องราวของเสื้อตัวนี้ที่มันมีความสัมพันธ์กับผมที่ผมชอบมากๆเป็นความใฝ่ฝันอีกหนึ่งความใฝ่ฝันที่สามารถคว้ามันมาได้แล้วนะครับ สวยด้วยตัวนี้เท่ดีชอบชอบชอบถือว่าสมใจอยากเลยครับกับการได้เสื้อตัวนี้มานะครับแล้วเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับผมอยากจะมาชวนทุกคนคุยกันนิดนึงนะว่าเสื้อตัวโปรดนะครับเสื้อตัวโปรดของทุกคนนะครับที่ชอบที่สุดผมขอสัก3ตัวแล้วกันนะ3ตัวที่เพื่อนๆชอบมากที่สุดมีตัวไหนกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยแล้วกันนะครับฝากหน่อยแล้วกันนะใครชอบตัวไหนนะครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบเรื่องเสื้อบอลนะครับผมก็อาจจะมีการพูดคุยคอนเทนต์นี้กันต่อไปนะครับสมมุติว่าเพื่อนๆพิมพ์มาชอบบราซิลปี 2002 เราก็จะเอาเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในฟุตบอลโลกปี 2002 มาเล่าให้ฟังกันนะครับใครชอบเสื้อบอลทีมไหนกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุง ไว้ด้วยนะ